Every time I ask him anything, he pushes back. I wouldn't even be here if I listened.
ด่าพ่อ
การรีวิวแอสตร้ารีวิวแอสตร้าปุ๊บมีซอมบี้เลยเหรอ
กูป่วยจะคือแขนคุณต้องงอกแบบมีลูกตาไหมคะนั่นแหละ
อืม ดังนั้นต้องยิงทิ้งก่อน
เฮ้ย
<laughs>
มาเลย
Why did it open? I didn't do anything.
โอ้มันก็คือ นี่นั้น
แล้วตอนนี้ต้นอ๋อนึกว่าอยู่
เอ้า เดี๋ยวกูเป็นมอยล่าเหรอ
The hell หายแล้ว
เฮ้ย
ไม่อยากใช้ปืน
กูเป็นมอยล่าเหรอ
<laughs> ไม่อยากใช้ปืน นี่คืออ๋อโต๊ะค้าเหรอ
We can squeeze under this. Give me a hand, Moira.
เอาเลย
ไป
ไม่เอา
ไปนำก่อนดิ
ไม่เอา
Okay.
นี่เป็นระหว่างเพื่อนสาวเล่นกันเว้ย แต่กูนี่เธอเป็นชายแท้
<laughs>
Careful. Stand back.
ต้องดัน
ได้เลย แบนแบ็กไว้
Surprise, motherfucker.
อย่านะ
เหี้ยนี่
อ๋อ
เออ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  อย่ามาจับกู ไป กูจะรอมึงเลย
เป็นไรแค่
ไปละนำก่อนก็ได้
All right, we made it. Key's over there.
ไม่ลงได้ไหมอ่ะ
Ugh, this place reeks.
ไม่ได้
ไม่ลงได้ไหม
ต้องให้มึงมาส่องหากุญแจ
ไม่
เร็วๆลงมา
ไม่ลง
What's that sound?
เหี้ยจะไม่มาสักทีเด็ดหาย ใจ
ไม่มาทำไม
Run.
อย่า ระวัง
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
มันได้เหรอ
ไม่รู้
เดี๋ยว
เอ้า
What the
เฮ้ยมันโดดใส่เลยเหรอ
เออ
เหี้ย
ในห้องนั้นมีของอะไรนี่
เอ้ย เรา โอ้ให้เราแป้ง
เออ
เออเออ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมปาดปาด
ปากแปร แต่มีตัวใหญ่ด้วยแหละ ใช้ไปหน่อย เชี่ย ไอ้เชี่ยสองตัวเลยเหรอ
โอ้ยโอ้ย
เอ้าเอาไปโดนเตะ
ตัวหลังตัวหลัง
ไอ้ไอ้ไอ้
เอ้ยแล้วทำไมเดินมานี่วะ
Thank you.
โอ้ย เอาไม่โดนเลยไม่โดนเลย
หัวแตก อะไรวะเนี่ย ไอ้ เจอตัวใหญ่นิดนึงวะ เพื่อนข้างหน้ามันจะอยู่เนี่ย
นี่เห็นลอกไฟฉายมันขนาดนี้แล้ว เร็วได้
เฮ้ยได้ว่ะอุ้ยได้ เป็นไง
เร็วทีละตัวเลยเฮ้ยมันเห็นแล้ว
ไอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูหลบไม่ทัน
โอ้ยมันกระโดดใส่เดี๋ยวเราทำไมโดนตัวหลังวะ
ไม่รู้ละ ไล่กูไล่ก่อน
อ้า
เอาล่วง
เดี๋ยว มอลล่ากระเด็นเลย
เฮ้ย
Well, at least we've got power.
เราต้องกลับทางนี้เหรอ
That should help.
เฮ้ยบอกเอาโดกู
แล้วติดเหรอ
เบียดกันเบียด
แม่งเอาแล้วแม่งวิ่งไปไม่สุดเลยนะ
เบียดกู
ไม่
หาย เอ้า
โอ้โหตั้งแต่นี้เลยเหรอ
ไอ้เหี้ย นั่น ไปก่อนเลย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 
ไม่
ไปเลยกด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 
เออ
เอา
ช่วยด้วย
I'm on my way!
เอาอะไร
เอา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยว ทำไมเคไม่เดินมาอีกนิด มาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว เอ๊ะปาระเบิดหนังแล้วก็ได้นะ ไม่ต้องเข้ามาเดี๋ยวระเบิดกัน เร็ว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 
กดอะไรนะ LB
เอลบี
อ่ะ
เออนั่นน่ะ
เออ
เอาหักดันดันเลยดันเลยดันเลยเร็วเร็วหมุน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 เร็ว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 หมุนเลย หมุนอะไรโอเค เผา สบายใจกูแล้ว เฮ้ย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 อย่านะ
ไอตัวใหญ่ไอตัวใหญ่มัน ไอตัวใหญ่มันโอ้โห
Shotgun.
It was at this moment he knew. He fucked up.
เฮ้ยผิดด้านผิดด้านแก
เอากูหมุนได้ไงอ่ะกูหมุนทำไมเนี่ย
หันผิดด้าน
กูหมุนทำไม กูหมุนเหรอ กูหมุนทำไมโอ้โห
จะหันใส่ตัวใหญ่ใช่ไหม
กูตายเพราะมึงสองรอบ
ก็หันไปทางแกเฉยเลย
กูตายเพราะมึงสองรอบโอ้โห นี่ก็หาย
มอล่าแม่ง
ไอ้เหี้ย
จิตใจทำด้วยอะไร
ฆาตกรรมเพื่อตนเอง
หมดแล้ว
หมดก็เหี้ยแล้วหมดก็เหี้ยแล้วหมดก็เหี้ยแล้ว
เฮ้ยหมดก็บ้าแล้วหมดก็บ้าแล้ว โอ้ย
ว่าเออ เอา จระเข้ ข้อถามประตูแม่งเลยครับประตูเลยประตูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
ถอยถอยถอยก่อน หมุนอัดหน้าเลย
เอามันหลบได้
เอาไม่โดน
ตายนะโอ้ย ไปก็ได้วะ